สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend มาพบกับดิฉัน บัวนางสาวณสุดาจำปาพันธ์ค่ะ สัปดาห์นี้โรงเรียนของเราอินเตอร์สุดๆ ค่ะ เริ่มกันที่ความน่ารักของน้องๆ ประถมวัยในกิจกรรม English Kids Camp เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศจะสดใสขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยความเก่งของตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งกับการแสดงเต้นประกอบเพลง Let's Go to the ยู เอส เอ การขับร้องบทเพลงสากล เพลง A Thousand Years และการพูด impromptu speech ที่เรียกเสียงปรบมือได้ทั้งงานค่ะ นอกจากนี้ยังมีฐานกิจกรรมสุดสนุกถึง ห้า ฐานที่พาน้องๆทัวร์อเมริกาแบบจัดเต็ม เริ่มจากฐาน ยู เอส เอ เรียนรู้สัญลักษณ์สำคัญ ฐานนิวยอร์ก ต่อยอดจินตนาการสถานที่สำคัญผ่านจิ๊กซอว์ ฐานลอสแอนเจลิส ที่น้องๆได้สวมบทบาทการเป็นนักแสดงตัวน้อยในฮอลลีวูด ฐานซานฟรานซิสโก กับการส่งโปสการ์ดส่งต่อความรัก และปิดท้ายด้วยความอร่อยที่ฐานชิคาโก กับการสวมบทเชฟจิ๋วทำมินิเบอร์เกอร์แสนอร่อยค่ะ มาต่อกันที่ความสนุกของพี่ๆประถมกับกิจกรรม English Day Camp ค่ะ งานนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่การนั่งเรียนในห้องแบบเดิมๆแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือ Active Learning ของจริง ที่มุ่งเน้นให้น้องๆได้ up skill การสื่อสารภาษาอังกฤษผ่านความ joy และมิตรภาพระหว่างเพื่อนและคุณครูต่างชาติค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรเด็ดๆบ้างไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ เริ่มต้นความมันกันที่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม กับพี่ๆชั้นป หก แผนการเรียน อี ซี พี ค่ะ งานนี้ทุกคนได้ใช้ทักษะการสื่อสารกันแบบจัดเต็มผ่านกิจกรรมสุดท้าทาย ทั้งเกม What's in the Box Hot Potatoes ถัดมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เป็นคิวของน้องเล็กชั้นป หนึ่ง ค่ะ ได้เรียนรู้คำศัพท์ผ่านเกม What Am I และฝึกทักษะภาษาผ่านกิจกรรม Making Sentences เพิ่มความตื่นเต้นด้วย Freeze Game และที่น่ารักสุดๆ คือการร่วมกันทำการ์ดวาเลนไทน์เพื่อส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนๆ และคุณครูด้วยค่ะ และปิดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม กับน้องๆ ชั้นป สอง ที่ร่วมใจกันเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านเกม และการลงมือทำอย่างจัดเต็ม บรรยากาศอบอวลไปด้วยพลังแห่งการเรียนรู้และความตั้งใจของเด็กๆทุกคนจริงๆค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย คือขบวนทัศนศึกษาที่ออกเดินทางไปรับความรู้นอกห้องเรียนกันอย่างทั่วสารทิศเลยค่ะ สำหรับพี่ๆมัธยมเริ่มที่ม หนึ่ง เดินทางไปณสัทธาอุทยานไทยจังหวัดราชบุรี ม สอง ย้อนรอยประวัติศาสตร์ณพระราชวังบางปะอินจังหวัดอยุธยา และม สาม ตะลุยตลาดร้อยปีสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ในส่วนของโครงการภาคภาษาอังกฤษหรือ อี พี Day Trip สองพันยี่สิบห้า ก็เข้มข้นไม่แพ้กันค่ะ น้องๆป สี่ ไปเรียนรู้วิถีไทยที่บ้านนาคูธานี ป หนึ่ง บุกพิพิธภัณฑ์เด็กจตุจักร ป สาม เที่ยวสวนสามพราน ส่วนพี่ๆป ห้า ไปเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่อยุธยา ด้านพี่ใหญ่ม สาม และม หก เข้าคอร์สอบรมมารยาทบนโต๊ะอาหาร ณ โรงแรมโนโวเทล ปิดท้ายด้วยป สอง ที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า และพี่ม สี่ ม ห้า ที่ไปศึกษาธรรมชาติณสวนนงนุชพัทยาค่ะ ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วยความยิ่งใหญ่กับกิจกรรมวันตรุษจีนภายใต้หัวข้อ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนค่ะ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากมาย ทั้งการชงชา การตัดกระดาษ และหน้ากากงิ้วค่ะ พร้อมทั้งมีการประกวดคัดลายมือและวาดภาพระบายสีเพื่อร่วมฉลองความสัมพันธ์ไทยจีน และไฮไลท์ที่ทุกคนจับตามองคือการประกวด Miss Chinese สองพันยี่สิบหก ที่สร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับพวกเราอย่างมาก พร้อมทั้งรางวัลแจกฟรีตลอดทั้งงานเลยค่ะ สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่อัดแน่นไปด้วยความรู้ ความสนุก และวัฒนธรรมที่หลากหลายจริงๆค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว อาทิตย์หน้า CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดต อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย